โอเคครับ นี่นะครับ ในส่วนของเทคนิคที่หนึ่งคือการเลือกใช้ตัว สมมติว่าผมจะปั้นสักตัวหนึ่ง กดนะสักตัวมั่วๆ นี่นะ มันจะให้เลือกตัวแบบนี้ ถ้าคุณเลือกตัวถูก มันก็จะอัพแบบนี้ เวลาเราฝึกเราก็จะได้บวกแบบนี้นะ เพราะฉะนั้นการหยิบแบบนี้จะดีมากเลย อย่างต่อไป ก็คือการเลือกใช้การ์ดเดี๋ยว ขี้เกียจคิด auto ไปเลย ต่อไป นี่นะครับในส่วนของการ์ด ขึ้นอยู่กับตัวละครนะครับ ว่าเราจะปั้นตัวอะไร ผมจะปั้น ผมจะลองปั้น เอ้ย ซึ่งผมจะทดลองให้ดูนะ นี่ ในส่วนที่เราจะใช้คือบัตรชินโอใช่ไหม มันค่อนข้างเป็นตัวที่เน้น speed ผมก็เลยจะใส่ นี่ ทุกคนสามารถ จะเปลี่ยนได้ตามอัตโนมัติเลย ตามใจต้องการนะคุณจะเปลี่ยนยังไงก็ได้ แต่คุณสามารถกดค้างตัวนี้เพื่อดูความสามารถได้ แล้วนึงกดผิด นี่ มันจะมีความสามารถแบบนี้ ต่อไปคือ ผมจะลองปั้นให้ดูเลยนะ แบบเอาจริงเอาจัง แล้วก็ขึ้นอยู่กับการใช้สูตร ขอจัดแป๊บหนึ่ง เรียบร้อยผมจะใช้สูตรนี้ หลังจากนั้นก็เริ่ม มันจะใช้ค่านี้ ซึ่งแต่ละตัวมันก็จะมีในส่วนของแต่ละตัวนะทุกคน
興奮してきたよ。
อย่างแรกเลยคือ แป๊บนึงนะกูขอเร่งความเร็วแป๊บ
さてさて、
การฝึกใช่ไหมครับ มันจะลดหลอดอันนี้
太陽の心拍
ถ้า สมมุติว่าหลอดเราเหลือแบบ
積み重ね、
แป๊บนึงนะ
面白そうだ。さっさとはじ始めよう。さてさて、いいとも。
นี่นะทุกคนมันจะเริ่มมี fail แล้ว ถ้าสมมติว่าระดับแค่เนี้ยให้ฝึกวิทย์ได้นะ ถ้าแบบมันต่ำไม่มากให้ฝึกวิทย์ได้ ตอนนี้เราเหลือครึ่งหนึ่งแล้วครึ่งหลอด การฝึกวิทย์ ซึ่งต้องเกี่ยวกับการพูดด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าเราพูดผิดเนี่ย มันมีโอกาสที่ทำให้คะแนนเราลดได้เลย นี่นะ เห็นไหมว่าโอกาสมันลดลง แต่ถ้าแบบ
始めよう。
น้อยแบบแค่เนี้ย เหลือแค่เนี้ยทุกคนดู มันเหลือแค่เนี้ยจริงๆอ่ะ ผมแนะนำเลยนะ ให้นอนเลย คือให้นอนเลย สาเหตุที่ทำไมผมต้องให้นอน เพราะว่าการฝึกวิทย์มันจะไม่คุ้มและมันจะฝึกไม่คุ้มนะ การฝึกวิทย์อ่ะ มันจะบวกแค่ stamina แค่นี้ เมื่อเทียบกับการนอนที่เราจะได้เพิ่มประมาณสุ่มว่า สามสิบ ห้าสิบ เจ็ดสิบ ซึ่งแน่นอนว่ามันคุ้มกว่า ก็เลยจะใช้ในตอนที่มันน้อย อย่างต่อไปในส่วนของ skill ครับ ใน skill เนี้ยมันก็มีผลนะครับ บาง skill สามารถทำให้เราพลิกชนะได้เลย ขึ้นอยู่กับการแต่ละคนที่ตัวจะปั้นอ่ะ ผมก็ไม่รู้อะไรมากของแต่ละตัว การเที่ยว อันเนี้ยคือแบบไม่ว่าคุณจะฝึกวิทย์แล้วนอนแล้วยังไง stamina ก็ต่ำให้แนะนำให้ไปเที่ยวครับ อย่างต่อไปคือการแข่งนอกรอบ นี่นะ เดี๋ยว เดี๋ยวไปทำแป๊บหนึ่งนี่นะครับ หลังจากเนี้ย มันจะมีนี่สิ่งที่ควรทำมากที่สุดเลย ถ้าไม่ทำคือแย่มาก มันจะออกต่อจากนี้ครับ นี่ตรงนี้เลย มันจะมี quest อยู่นี่ quest นี้ รู้ไหมทำไมมันสำคัญ เพราะว่าถ้าเราทำไม่ได้อะมันจะมันจะทำการให้เราไม่ให้ปั้นต่อเลย มันจะหยุดปั้นตอนนั้น นี่ครับการแข่งรอบรอบ มันมีประโยชน์ยังไงเนี่ยเหรอเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังครับ คือไอการแข่งนอกรอบเนี่ย เราจะได้ค่านี้ครับ skill point เอามา up skill ทำให้ตัวเราเก่งขึ้น เพราะว่าถ้า stamina เหลือเยอะจริงๆ ไอไอเนี่ย ไอหลอด energy เหลือเยอะจริง ๆ ให้ฝึกนะ ไอการวิ่งเนี่ย ส่วนที่เหลือเทคนิคก็จะไม่มีแล้วนะเท่าที่รู้อะแค่นั้นแหละครับทุกคน บ๊ายบาย